กราบเท้าหลวงพ่อที่เคารพอย่างสูง คือว่าลูกอยากจะเรียนทราบเกี่ยวกับเรื่องอานิสงส์สักเล็กน้อยว่า วิธีที่จะกราบพระให้ถูกต้องตามแบบฉบับ ด้วยอาจจะมีพลาอานิสงส์มากๆนั้นจะต้องกราบแบบไหนขอแบบฉบับวัดท่าซุงเป็นไตเติ้ลตัวอย่างด้วยเจ้าค่ะ
ให้กราบด้วยความเคารพอย่างเดียวพอ
โอ้
ถ้าจิตเคารพนะ
อยู่ที่จิตตัวเดียวอีกนะ
ก่อนที่จะกราบพระพุทธเจ้านึกถึงพระพุทธเจ้านึกถึงพุทธรูปก่อน
ครับครับ
ก่อนทั้งที่สองกราบพระธรรมนึกถึง ดอกมะลิแก้วให้ไหลจากโอษฐ์พระพุทธเจ้าลงหัวเรา
โอ
ก้ราบครั้งที่สามนึกถึงพระสงฆ์องค์ใดองค์หนึ่งที่เราเคารพ
ครับครับ
เหาะ
โอ้อะไร
เหาะ
โอ้เดี๋ยวนี้พ่อแต่ภาษาจีนอีกอีกอีกภาษาเหรอ
เรียนเมื่อกี้เนี่ยไม่รู้ใครก็พูด
อ๋อโอ้ต้องกราบแบบนี้นะ
ใช่แค่นั้นนะพอ
ครับส่วนพิธีกรรมก็เป็น
ที่ท่าไหนก็กราบเถอะ
ครับครับ
จะเอาใจสำคัญ กราบด้วยเบญจางคประดิษฐ์แต่ใจไม่เคารพไม่มีความหมาย
อ๋อ อ๋อครับครับแต่ถ้ากราบแบบทิเบตโอ้โหเห็นแล้วน่ากลัวนะ
อ๋อเนี่ยดีมาก
อย่างนั้นดีแล้วครับหลวงพ่อ
มีพวกทาก
<laughs> เป็นยังไงหลวงพ่อ
ทิเบตเป็นพวกทากไปเกิดนะคืบมา
โอ้มันยาวคืบไปเลยงั้นแหละโอ
ใช่ใช่ใช่
้
หล่อทั้งตัวเลยแม้กระดานเป็นมันแผลบ
ครับ
ไอ้ขอบพระพุทธ พุทธคยาใช่ไหม
ครับครับ
แหมมันคืบรอบๆไปยืนดูว่าเราสู้ไม่ได้
ศรัทธาน่าดูจริงๆนะครับ
ใช่ ก็บอกเขามาจากทิเบตนะก็คืบมานะ
โอ้โห
มารูปนั้นนะ
โอ้
เก่งมาก
แหมศรัทธาเข้มข้นจริงๆนะครับ
ไปเลยนะจ๊ะเออ